ไฮ วันนี้เต้าอีฟก็จะมารีวิวกระเป๋านะคะ ก็คือกระเป๋าใส่โทรศัพท์ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเต้าขอ เอาเอกสารอะไรออกก่อนนะ เพราะว่าใส่ไว้ เราจะมาสาธิตการใส่โทรศัพท์กันนะคะ ก็คือไอ้เครื่องที่ถ่ายอยู่เนี่ย มันใส่ จะเรียกว่าไงดีอะ คือโทรศัพท์มันใหญ่ใช่ไหมเออ แล้วกระเป๋ามันเล็ก คิดออกใช่ไหมว่ามันเล็ก อันเนี้ยมันใหญ่ ถ้าถ้าใส่เคสโทรศัพท์ปุ๊บมันก็ปิดไม่ได้ ปิดซิปไม่ได้ใช่ไหม ก็เลยแบบว่าต้องต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้ปิดซิปได้ เดี๋ยวเต้าจะลองใส่เครื่องนี้ลงไปนะทุกคน อ่ะ ลองดูนะว่าเป็นยังไง อ่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นของซัมซุง ซัมซุงที่ที่เต้าใช้นะ มันก็แบบแบบแบบนี้แบบนี้ทุกคน อ่ะแบบนี้นะ ปึ๊บ เนี่ย เออ แล้วแล้วพอเวลาเครื่องที่ที่เต้าใช้ถ่ายถ่ายรูปเซลฟี่อะไรต่างๆ เนี่ย มันมันใส่ไม่ได้ ถ้าถ้าเปรียบกับว่าใส่เคสโทรศัพท์ใช่ไหม ถ้าเปรียบว่าใส่เคสโทรศัพท์ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจะลองใส่เคสโทรศัพท์ไปดูนะว่าเป็นยังไง อ่าทุกคน จริงๆมันก็แบบว่าอึ๊บ แบบนี้นะ อ่ะแบบนี้ อ่ะเราจะลองใส่ไปอีกอีกครั้งนะทุกคน แบบนี้อึ๊บ แล้วผลสรุปที่ได้มา อ่ะทุกคนลองดูนะว่าจะปิดซิปได้หรือไม่ ทุกคนลองดูกันนะคะ ปึ๊บ อ่ะเพราะว่าซัมซุงซัมซุง เอ สิบ อ่ะมันเล็ก เครื่องมันเล็ก มันก็เลยแบบว่าใส่ได้กระชับอ่ากระชับมิด อืม ดูตะมุตะมิอะนะ มันก็เป็นกระเป๋าโทรศัพท์ชนิดหนึ่งอะที่มันแบบ สะพายกระเป๋าข้างได้ คุณจะแบบว่าเออใส่ไปนู่นไปนี่ได้อะไรแบบเนี้ยทุกคน ใช่ น่ารักดีเนาะแบบแบบเนี้ยต้องเก็บไว้เลยอะทุกคน เขาจะเป็นตากลิ้งนะจะเห็นไหมเห็นไหมตากลิ้ง ฉ่ำเลยเห็นไหม ฉ่ำเออฉ่ำเงามากแม่ นี่ไง ถ้าถ้าเปรียบ ถ้าเปรียบว่าเอาเอา Infinix ใส่ใช่ปะ ตัวที่เต้าใช้อะไปเป็นอิน Infinix Smart แปดใช่ปะเออ ไอที่เหงื่อแตกไม่ใช่อะไรนะ ร้อนพัดลมแอร์ก็ไม่อยู่ ถ้าถ้าเปรียบว่า Infinix Smart แปดเนี่ย มันใส่ลงไปไม่ได้ เพราะว่าเครื่องมันใหญ่ ฉะนั้นแล้วก็ต้องพยายาม ไม่ใส่เคสโทรศัพท์ ถ้าเกิดใส่เคสโทรศัพท์ลงไปนะ มันก็จะแบบติดซิปไม่ได้เลย วันนั้นวันนั้นทดลองใส่ปุ๊บ มันก็ติด อ่ะมันก็แบบเงี้ย เงี้ยเงี้ย อย่างเงี้ยเลยอย่างเงี้ยเลยอ่ะเงี้ย คือแบบ นี่ก็หาแบบเฮ้ย ขังเปล่าวะทำไมมันยัดไม่ได้อ่ะ ก็เลยแบบว่าพี่ พี่สาวที่ส่งมาให้นะคือพี่สาวของของเต้าอีกเองนะ คือแบบว่า พี่กระเป๋าว่ามันเล็กนะ ไอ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 โทรศัพท์อะมันใหญ่มันก็เลยยัดไม่ได้ใส่ไม่ได้ พี่ก็แบบ ฮากันทั้งคู่ ไม่ฮาได้ยังไง ไม่ฮาได้ยังไงยังแบบโอ๊ยมันใส่ไม่ได้เลยเธอแต่แต่มันยังใส่พวกเอกสารอะไรได้ด้วยนะนิดๆหน่อยๆแต่ว่า มันไม่สามารถที่จะใส่แบบ อันนี้ได้เพราะว่าอันนี้มันก็เอออย่างเนี้ย มันก็ต่างกันใช่ไหมเออมันก็ต่างกันนะ แล้วเต้าก็จะใช้ต่อไป พยายามจะใส่ของที่น้อยๆที่สุดแล้วก็ โทรศัพท์หนึ่งเครื่องอะไรประมาณนี้ นี่นะคะก็คือแบบกระเป๋าสะพายข้างนะทุกคนนี่ใส่แบบนี้เลยนี่แบบนี้อ่าน่ารักไหมล่ะแบบนี้เลย แล้วเขาก็จะแบบว่า เออ อย่างนี้อย่างนี้ นี่ไงเขาเขาก็จะปรับสายให้เราได้ด้วยคุณจะเอาประมาณไหนอ่ะประมาณนี้หรือแบบว่าเอาเอาประมาณนี้ อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะอย่างนี้ก็ได้นะแบบว่า ถ้าจะแบบ ไม่ต้องไม่ต้องสะพายข้างใช่ไหม เอาแบบนี้ ไม่ได้สิเพราะว่ามันมันนี่นะ มันก็ยังได้อยู่ดี ถ้าถ้าคุณ ถ้าคุณจะไม่แบบสะพายข้างใช่ไหมคุณก็แค่มัดข้างบน ถูกต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวต้าวขอดึงกลับก่อนนะว่าเออประมาณไหน แต่ว่า ก็ชอบดีนะแบบมันตะมุตะมีอะทุกคน เนี่ยจะไม่ให้ชอบได้ยังไง มันน่ารักสักขนาดเนี้ยก็ ขอจบการรีวิวเท่านี้นะคะ